สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านคาซาลีน่าสอง บ้านหลังใหญ่พื้นที่ขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมีสี่ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะคะทุกท่าน อยู่ในซอยนิมิตใหม่ ยี่สิบ มีนบุรี ทรายกองดิน คลองสามวา กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีส้มนะคะ ที่ตั้งของหมู่บ้านนะคะ อยู่เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครค่ะทุกท่าน ราคา สามล้านสามแสนบาท ค่าใช้จ่ายวันโอน ห้าสิบห้าสิบ นะคะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ หน้าบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ อยู่ใกล้กับไปรษณีย์ ตลาด โลตัส บิ๊กซี สำนักงานเขต และศาลมีนบุรีเป็นต้นนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ สามารถเชื่อมต่อถนนได้หลายสาย เช่น รามอินทรา สุวินทวงศ์ หทัยราษฎร์ ลำลูกกา ประชาร่วมใจ ลาดอุทิศ รามคำแหง และร่มเกล้า เป็นต้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในบริเวณนี้ ลองเข้าไปรับชมพื้นที่จริงกันได้นะคะ บ้านสองชั้นเลยนะคะ ทุกท่านเป็นบ้านเดี่ยวด้วยนะคะ ในราคาสุดพิเศษ สามล้านสามแสนบาทเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ผู้ขายด้วยค่ะทุกท่านติดต่อเจรจานัดหมายกันโดยตรง เพื่อประโยชน์ของท่านต้องเข้าไปรับชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะ JK โนขอแนะนำเบื้องต้นเรือนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ